แชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง X Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ พาพี่พาน้องมาเบิ่งราคาวัวแยกการช่าง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เปิดทุกวันเสาร์พี่น้อง ประมาณหกโมงครึ่งนี่ก็เปิดแล้วพี่น้อง จนหอดเที่ยงหอดวัน บางที่ก็เลทหอดบ่ายโมงบ่ายสองครับ พี่น้องถามว่าตลาดวัวกันทรลักษ์แยกการช่างนี่อยู่หม่องใดของกันทรลักษ์ครับ อ่าอยู่ทางหลวงหมายเลขสองสี่เด้อพี่น้องแยกการช่าง โชคชัยเดชอุดมพี่น้อง พี่น้องมาวันเสาร์นี่ก็เห็นรถจอดเต็มอยู่หรอกครับอ่าอยู่หม่องมุมเยะหม่องหัวมุมพอดีครับ รถจอดยาวเหยียด โอเคพาพี่พาน้องเบิ่งงัวครับ สมโตไว้จักเดือน
ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือน
ห้าเดือนครับตัวนี้
ห้าเดือนกันละได้สวัสดีครับ ห้าเดือนกันรับประกันทองเลย
แม่นครับรับประกันทอง
อ๋อ เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นหกพันครับห้อง
สองหมื่นหกพันบาทห้อง
ครับ
มองเอาเลยครับ
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพันบาท อืมห้าเดือนเลยเด้อพี่น้องรับประกันทอง สองหมื่นห้าพันบาทมองเอาเลย มีเครื่องทั้งสองตัวครับ
ครับตัวนั้นสองหมื่นสามก็เอา
อืม สำหรับผู้ทุนบ่หลายเงินบ่หลาย แฟนขามักไทยบ้านหลายให้ทายไทยบ้านหลายๆ อ่า โอ้ตัวนี้มองเอาเลยสองหมื่นสามบ่
แม่นครับตัวนั้นห้องสองหมื่นสี่
โอ้สองหมื่นสมไหวเนาะ
ครับ
อืม
เพิ่นว่าทับมาแล้วบ่ได้รับประกันตัวนี้
อืม ครับอ่าตัวนี้บ่ได้ประกันครับแต่สมมาแล้วสามเดือน ตัวนี้มองเอาเลยครับ
ห้องสองหมื่นสี่เสียวสองหมื่นสามครับลดได้พันหนึ่ง
อืม มองเอาเลยสองหมื่นสามพันบาท
แม่น
อืม งามทั้งคู่มีเครื่องทั้งคู่ครับเดี๋ยวเข้าได้ปะได้เบิ่งเครื่องหน่อยหน่อย อืม เครื่องก็งาม แดดแน่นิดหน่อย หน้าเอามาสองตัว
ครับสองตัว
สองตัวหน้าฝากเบอร์ว่าสะดวกปะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
เจ็ดสี่สามเจ็ด
เจ็ดสี่สามเจ็ดอ่า
พ่อในทุ่งศรีอุดมครับ
โอ้พ่อในทุ่งศรีอุดม
แม่นครับ
อุบลเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้เคยทายหน้าหลายเทื่อจนพ่อใน ว่าสิฟ้าลวงกันลูกพ่อใหญ่สิทธิ์อีกแล้ว อ๋อ อันลูกยักษ์โตแล้วครับสิ
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียวพอ
ลูกกินนมอยู่นี่
ห้าเดือนห้าเดือนหอด หอดห้าเดือนบ่
ว่าสี่เดือนครับสี่เดือนเขานี่
สี่เดือนบ่ ตัวแม่
ห้อง
ได้ได้ถามเขาบอกว่าลูกหยัง
ลูกบักพริกแดง
โอ้พริกแดงวะนี่อ๋อ พริกแดงสมซื่อ
ครับพริกแดงสมชื่อ
เออมาเด้อ
แม่สูงครับร้อย
ผมทอนตรงกลางนี่ละ
หกสิบบวก
แม่มันสูงร้อยห้าสิบอยู่
ร้อยหกสิบบวกครับ สูงแม่นี่ เท่าไหร่ครับนี่แม่ลูก
ห้องห้าสิบสี่ครับ
ห้าหมื่นสี่พันบาท ห้าหมื่นเท่าไหร่ก่อน
โอ้ห้องเก้าหมื่นสี่
โอ้ย พ่อใหญ่
กำไรกำไร
เก้าหมื่นสี่ครับมองเอาเลยเท่าไหร่ครับ
ฮะ
มองเอาเลยเท่าไหร่
บอกเอาหมื่นเลยเก้าหมื่นสอง
เก้าหมื่นสองพันบาท รอดบ่ได้เนาะ
หัวลูกแรกหัวลูกแรก
<laughs> ว่าชิวถามพ่อใหญ่ว่ารอดเก่าได้บ่ <laughs> ได้เก้าหมื่นสอง
เก้าหมื่นสอง
แยกอยู่บ่ครับหรือให้ไปนักกัน
แยกก็ได้ครับ
แยกนี้
แม่มันหาหมื่นหา
แม่ห้าหมื่นห้า
ลูกมันก็หาหมื่น
อืมลูกห้าหมื่นถ้าแยกก็สิสูงแน่พี่น้อง
แยกสูงแน่อยู่แล้วครับ
ถ้าเป็นคู่ก็
เออแยกสูงแน่
เก้าหมื่นสองพันบาท คมเดียวบ่พ่อใหญ่สีตมา
เอามาครบเดียวครับคุณ
พ่อใหญ่สีฝากเบอร์บ่สะดวก ฝากเบอร์บ่สะดวกบ่
ฮะ
เบอร์โทรสะดวกอยู่
บ่โทรก็สะดวกคือเก่าเลย
เบอร์โทร
เออ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
เก้าหกหนึ่งศูนย์
เก้าหกหนึ่งศูนย์
พญสิทธิ์บ้านบาก
มาจาก
ศรีสะเกษ
อำเภอ
อำเภอเมือง
เมืองเนาะ
ติดติดกับพายุนั่นแหละ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ แม่ลูกหัวหล่น เอาให้ถือใจแฟนครับทางสุรินทร์บุรีรัมย์ มาร์คชาลูเล่ ลูกได้ลูกจักตัวแล้วครับเนี่ย ได้ลูกจักตัวเหรอ
เจ็ดหมื่นแปดครับเจ็ดหมื่น
ตัวเดียว สูงครับร้อยห้าสิบ บวกลบนิดหน่อย เล่หัวหล่น ผมเนี่ยมาหาลูกโอ้ลูกตัวแม่
ตัวเมียครับ
ลูกจักจักเดือนแล้วครับ
เดือนหนึ่งครับ เดือนเดียว
เดือนเดียวพี่น้อง ใช่
ที่ผู้มาให้วะ
ลูกเดือนเดียวชาลูเล่ อาดลูก หลังเป็นแป้นเลย ลูกตัวแรก ย้ายห้องเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นแปดครับ
เจ็ดหมื่นแปดพันบาท
พอร่องไหนครับผม
พ่อใหญ่มีหมองเอาบ่
ฮะ
เอาหมองเอาเลยเอาเท่าไหร่
เอาเลยบอกหาพันครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท เจ็ดหมื่นห้า
สนใจเบอร์โทรศัพท์โทรมาโลด
แม่ลูกลูกแรกครับ ลูกตัวแม่ ประมาณเดือนหนึ่ง มองเอาเลยเจ็ดหมื่นห้าพันบาท คู่โคมเดียวพ่อใหญ่เอามาคู่เดียวบ่ อืมพ่อใหญ่ฝากเบอร์มาสะดวกบ่
แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สองศูนย์ศูนย์
สองศูนย์ศูนย์
ห้าสี่เก้าห้า
ห้าสี่เก้าห้ามาจากอำเภอ
เอาทุ่งซีอุดมครับ
ทุ่งศรีอุดมอุบลเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนใจโทรได้เลย
ทุ่งศรีอุดม อุบลครับ เรื่องย่ายได้หยังมานี่แม่สาวบ่ย่าย
แม่สาวของแม่นี่
อืม
ตัวนี้สี่สิบ ตัวนั้นสามเจ็ด
อ๋อสี่หมื่นบาทครับ
จบยังได้
สูงกับร้อยสี่สิบครับ บวกลบนิดหน่อย แม่สาว สี่หมื่นบาท
สี่หมื่นสี่สิบ
ห้อง
เออห้อง ได้เมิดทุกอย่าง
<laughs> เพิ่งพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แล้วสวงมึงครับ
กับพวกเรามาจากพ่อเมื่อกัน
อืมใช่สี่หมื่นบาท
ตัวนั้นสามเจ็ด
อืมนี่สามหมื่นเจ็ด
นี่ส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 ิบ
โอ้ตัวนี้
ต่อรองได้
ประมาณร้อยตัวที่สองนี่ร้อยสามสิบห้าบวกเดี๋ยวใช่เบิ่ง
เจ้าวัดมึงที่ละ
อืมแม่สาวกันครับ โอ้ตัวนี้ เท่าไหร่ก็ยาย
สามเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด
ตัวนั้นมันจากเสื่องจากความผสมแน่มัน
สามหมื่นเจ็ดพันบาท หนังหนาดีครับ
ว่าทั้งว่าธรรมชาติมันกินอาหารแล้วมันกินหญ้าดีหญ้ากินหญ้า
ตัว สี่สิบนี่มีเครื่องครับ งามดี
เครื่องเครื่องครบหมด
สองตัวบ่โอ้มีการซื้อขายอยู่เด้อแบบหนึ่งครับ
ง่วงผู้เฒ่าก็ไม่ได้ของเป็นตัวของเราง่วงผู้เฒ่า
งัวงัวไปซื้องัวนี่ไปเลี้ยง จังหวะที่โตโตแต่ว่า
ขออนุญาตถ่ายด้วยครับ
เต็มดอกเต็มดงไปบ่ได้
พี่น้องก็มาเบิ่งงัว มาเบิ่งเครื่องเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังครับ
งามดีงามดีครบ
เอ้ยยายเอามาสองตัวเนาะ ยายฝากเบอร์บ่ยายสะดวก
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเจ็ดสามศูนย์
หนึ่งเจ็ดสามศูนย์
สามห้าสาม
สามห้าสาม
เป็นยังนาง
ยายมาจากอำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมือง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ยายมาจากอำเภอเมือง โอ้มีแม่สาวแม่ลูก แม่บ้าน อันนี้ก็จะ หาเบิ่งงัวขาวงัวพอพันธุ์ให้พี่น้องนำ
สามพันห้าไป สามพันห้าไป
ใส่ขุน นะครับมื้อนี้ หาโต นะครับ หนังนาดี ร้อยขุน ประมาณปีครับ สูงร้อย สามสิบห้าบวก หนังหนาดีครับเท่าไหร่ครับนี่ น่าเท่าไหร่นี่ สามหมื่นสามพันบาท ถ้าเป็นตัวแรกร้อยขุน สามหมื่นสามพันบาทราคาห้องครับ ต่อรองได้ อ๋อมาเบิ่ง ตัวที่สองครับนี่ ร้อยสามสิบห้าบวกสูง มีเครื่องพร้อม หนังหนาดีครับหัวว่านปี ตัวที่สอง ห้านี่ดิ ตัวเดียวนี่บ่ สี่หมื่นเจ็ดพันบาท หนังหนาครับ มานี่ครับ สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองนี่รอดได้บ่รอดสี่ได้บ่ อ่ารอดได้ตัวละพัน พันห้าโอ้ อืม มาเบิ่งงัวแล้วก็ ต่อรองได้ครับประมาณพันห้าครับ บวกลบนิดหน่อยเป็นราคาห้องเด้อ สี่หมื่นสอง มาเบิ่งนี่ตัว ตัวที่ สี่ อืม โอ้สี่หมื่นเก้า สี่หมื่นเก้าพันบาทโอ้ร้อย ร้อยหกสิบพุ่นเลยครับสูง สี่หมื่นเก้าพันบาท หนังหนาโครงสร้างใหญ่ หูถึงปาก สี่หมื่นเก้าพันบาท มาตัวที่ห้า อืมถ้าเบิ่งว่าดำมั่ง เท่าไรครับตัวนี้ สี่หมื่นหกพันบาท แต่ละตัวก็ต่อรองได้เด้อพี่น้องประมาณพันห้าบวกลบเบิ่งงัวเบิ่งเนื้อหนังเบิ่งโครงสร้างก็ต่อรองได้ ตัวนี้สี่หมื่นหกพันบาท สี่หมื่นหกก็สูงร้อยห้าสิบครับนี่ เกือบครับ ตัวนี้ สี่หมื่นหก เอาไหนๆก็เบิ่งแล้วเบิ่งแม่ลูกนำเนี่ยกันนะเยอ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 ะ อ่ะ ลูกตัวแม่พี่น้องวัด ลูกก็อยู่วันสามเดือน เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับ เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นสามครับ
เจ็ดหมื่นสามพันบาท ว่าท่านแยกนะครับ ให้ไปนับกันเลยพี่น้อง เจ็ดหมื่นสาม ต่อรองได้ครับ ลูกมีเครื่องผมบ่แยกครับลูกงามนี่ตัวแม่ นางยนต์ เจ็ดหมื่นสามแม่สูง อันร้อยสี่สิบครับบวกลบ นิดหน่อย
เอาเลยหัวหน้า
เจ็ด หมื่นสามพันบาท
เอาเลย คุณจะขายเลย
ได้แข็งแรง
โอ้นี่แม่ของเพื่อนเบิดแล้วให้ละหน้าหน้าคนได้ฝากเบอร์บ่สะดวกบ่ครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
เก้าสองเจ็ดสอง
เก้าสองเจ็ดสองอ่ามาจากอำเภอ สำโรงเนาะอุบลขอบคุณครับสวัสดีครับ นามาจากสำโรง <laughs> พี่เอกครับช่องเอกใน YouTube เด้อ ให้ของยาย
นี่แล้ว
นี่บ่
สวยๆนี่ที่
<laughs> ลูกจักโตเลยครับสิ
ลูกแรกจ้ะลูกแรก
ลูกแรก
เก้าสิบห้า
เก้าหมื่นห้าแม่มันสมหรือบ่หรือท้องว่าง
ราคา เจ้าของเก่าเพิ่นก็มาสมมาแล้ว
สม
แม่ก็ซื้อมาคือกัน
แปดเดือนหอดบ่ครับนี่
ประมาณนั้นล่ะลูก
ลูก ลูกตัวแม่ครับประมาณแปดเดือน แม่สูงครับร้อยเกือบร้อยหกสิบนะครับ แม่ เรื่องลูกเครื่องที่งามงามเครื่องลูก ทางเบิ่งเครื่องแม่
แต่งกันยังวะ
เครื่องแม่
มันแต่งบ่ได้บ่คำคำนี้
ยายเขาแต่ว่าเก้าสิบห้า
นะ
เก้าหมื่นห้า
จ้าเก้าหมื่นห้า
แยกว่าหรือไงไปด้วยกัน
ไปนำกัน
บ่แยกเด้อพี่น้อง มองเอาเลยเลยรถได้หลายไปเลย
ฮะ
รถได้หลายไปเลย
โลดได้อยู่นี่นิดหน่อยพันสองพันพอได้กิน
โอ้ประมาณสองพันมองเอาเลยกันเก้าหมื่นสาม ครับ โคบนี่ นี่แม่นอยู่กับสาวหน่อย
นี่ก็แม่น
เออ เท่าไหร่ครับสาวหน่อย
สาวหน่อยมาหาสิบห้า
ห้าสิบห้าห้าหมื่นห้า
อืม
อืมสูงครับร้อย
อ๋อยังบุแม่กับ
สามสิบบวกลบ
ถึงนี่พ่อ
อืมประมาณครับประมาณ
ประมาณเนาะ
บวกลบกากาเอา ห้าหมื่นห้า อืมห้องต่อรองได้
แม่น
เบิดแล้วบ่ยายของยาย
หมดแล้ว
เบิดแล้วเนาะยายฝากเบอร์บ่สะดวกบ่
ฮะ
ฝากเบอร์อยู่บ่สะดวกอยู่บ่
ฝากกับฝากเบอร์กับเบอร์เก่า
เบอร์หยัง <laughs>
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
หนึ่งแปดสี่เก้า
หนึ่งแปดสี่เก้า
จ้า
ยายมาจากอำเภอ
อำเภอสำโรงตำบลบอน
สำโรงจังหวัดอุบลเนาะ
จ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า
เอาย่างพี่น้อง ยายมาจากสำโรงอุบลราชธานี หาเบิ่งร้อยขุน สองตัวครับ แม่นของพ่อใหญ่บ่หรือสาม พ่อใหญ่ของแม่นของพ่อใหญ่บ่นี่ ถ้าเบิ่งงัวร้อยขุนงัวใส่ขุน
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
ลบกันด้วยพี่น้องแป๊บนึง อืม มีเครื่องพร้อม เนี่ย พอได้อยู่พี่น้องเอา ประมาณร้อยสามสิบครับบวกลบนิดหน่อย ห้องเท่าไหร่ห้องเป็นครูแยกวะ
ตัวนี้เศร้าเก่าตัวนั้นสองแปดห้า
ตัวนี้สอง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ส่วนตัวนี้สองหมื่นเก้า ตัวข้างล่าง
ประมาณนั้น
สองหมื่นเก้าพันบาท สองตัวรอๆครับไปเบิ่งอ่าราคา ใส่ขุนน้ำ ราคาใกล้เคียงกันครับ ประมาณสองหมื่นเก้า เนื้อหนังดีครับโครงสร้างใหญ่ แม่สาวหน่อยแม่นี่
อันนี้ห้องสามสองตัวนั้นห้องเศร้าเก่าตัวนั้น
เอาพี่น้อง แม่สาวหน่อยต่อ สามหมื่นสองพันบาท
สีแดงเครื่องดำสีนุ่ม
รอดสามได้บ่ บ่
เศร้าเก่าก็ขายอันนี้ผู้ซื้อ
อ๋อ รอดสามได้ครับห้องสามหมื่นสองมองเอากับสองหมื่นเก้าพันบาท สาวน้อย สูงครับร้อยสามสิบบวกเลยตัวนี้ มีเครื่องพอ เอาลูกโชว์เนี่ย
ยิ้มแย้มมันเกิดได้
โอ้ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวสิติดเหลืองครับเป็นการทำลายสัตว์ มันบ่อบาง YouTube เท่าไหร่ครับตัวนอนอยู่นะว่าเป็นยังครับ เศร้าเก้าครับ เศร้าเก้านี่มองเอาเนี่ยเอาเท่าไหร่
ห้องเศร้าเจ็ด
อืม มองเอากับสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยบาท สาวน้อย สูงตัวนี้ร้อยวันร้อยยี่สิบห้าบวก สาวน้อยโอ้แดดแน่ เอาสี่โตน้องเอามา เอามาสี่โต แม่นบ่ อ่า ฝากเบอร์มาสะดวกบ่
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
หกแปดหกสองค่ะ
หกแปดหกสองมาจากอำเภอ
เดชค่ะ
เดชอุดมจังหวัดอุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ มาจากเดช แล้วก็สิเหลือร้อยขุนแล้วก็สิเหลือ หาครับ เบิ่งแม่สาว สามตัว สูง ร้อยสี่สิบบวกลบครับ อ่าสูงไล่เลี่ยกันทั้งสามเด้อพี่น้อง บอก ส่วนสูงเยอะ คนหลายครับ คนหลายเป็นบุญบั้งไฟเลย โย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  ใหญ่ ไว้เอาแดดเนี่ยพี่น้องมันได้มันได้
เออ
มุมเดียวเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามเก้า
สามหมื่นเก้าพันบาท อืม
นี่
แม่สาว โอ้ตัวนี้ก็สามหมื่นเก้า นี่เลยครับ
ตอนนี้เขาจะสองหก
สองหมื่นหก สองหมื่นหกพันบาท อ๋อพี่น้องเดี๋ยวคนหลาย เอา เท่าที่ทายได้เด้อครับ เพราะว่ามุมกว้างอาจจะบ่ได้
พ่วงมาได้
คนหลายงัวหลายครับ เอาซ้ำเบิ่งได้เนาะ
ครับครับ
<laughs> ให้ผมไปทางนี้ นี่สองหมื่นหกพันบาท ราคาห้องครับต่อรองได้เนาะ สองตัวนั่นตัวละสามหมื่นเก้า ตัวนี้สามหมื่นเก้าพันบาท ครับตัวพุ่นครับเขาว่าได้ เห็นแต่ตอนแรกเด้อพี่น้องสามหมื่นเก้า เอาหน้าฝากเบอร์บ่หน้าสะดวกบ่
อะ
หน้าฝากเบอร์บ่สะดวกบ่
อะไรครับ
เบอร์โทรสะดวกบ่หรือบ่สะดวก
สะสะดวกอยู่
เบอร์โทรนะ
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสามหกสาม
หกสามหกสาม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่มาจากอำเภอ
ศรีสะเกษ
อำเภอ
อำเภอวังหินศรี
โอ้วังหินศรีสะเกษเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ มามาจากวังหิน ตัวนี้ก็อยู่ทางเขาพี่น้องเบิ่งแม่สาว ให้ผ้ายางเหมือน พี่น้องหลาย คนหลายครับตลาดนี่ ถ้าพี่ข้าน้องอยากเบิ่งมุมกว้างๆกัน ถ่ายให้เบิ่งจักหน่อย <laughs> โอ้ยหูจักซื้ออีก โอ้ยดูประจำขอบคุณเด้อ โอ้ โอ้มีคนหูจักอยู่ตัวนี้เออเอาไปครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆอุตส่าห์ปิดหน้าปิดตามีคนหูจักตัวนี้ครับโครงสร้างใหญ่ดิ ร้อยหกสิบบวกครับหนังหนา อืม ลูกก็ว่าสอง สามตัวบ่เกินนี่ มีเครื่องครับ ยายผสมใหม่บางเทิงก่อน
สองวันที่สิบเมษา
สิบเมษา ใบอยู่ใน รถ <laughs> สมยังไงครับ โอ้สมเคใบสามหนึ่งครับใบอยู่ในรถเอาบ่เป็นหยัง ยายห้องเท่าไหร่ หกหมื่นบาท มองเอาเลยดิ ห้าสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
<laughs> เนี่ย
อย่าว่าหาสิบเอ็ด
ห้องหกหมื่นมองเอาห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ สมใบใบอยู่ในรถก็บ่เป็นหยังครับ ให้เบิ่ง เปรียบเทียบราคาเบิ่ง
ไหวเอาเขาจังไหนไปสิไปมือนี่สร้างเป็นป่า
แม่ลูก
ไอ้บดสั่งไว้รถ
เครื่อง ลูกก็สองสามครับ
เลี้ยว
ลูกตัวแม่ ประมาณสี่เดือน สี่เดือน
ห้าสิบเจ็ดครับ
ใช่ใช่
แปดหมื่นแปดหมื่น
แปดหมื่นบาท มองเอาดิ
เนี่ยตัวมาอย่าง
มองเอาเลยย่าเอาเท่าไหร่
มองเอากับเจ็ดสิบโอ้แปดหมื่น
นี่ลง ลงเลข
แปด
ลงเลขมองเสียวละ
เจ็ดหมื่นแปดพันบาทครับลดได้สองพัน
มันมันหลาย
ห้องแปดหมื่นมองเอาเจ็ดสิบแปดเจ็ดหมื่นแปดแยกว่าครับหรือไงเป็นกัน
โบแยก
ว่าแยกเด้อพี่น้อง
อันเลี้ยวเรา
ตอนนี้คือว่าคอยว่าจุ่มเงินคือว่าแห้ง
นี่เครื่อง
กระยา
ลงลงรัดรัดไว้เด้อมือแรงกูเด้อคำที่คำคำหมดได้จังสิได้ขึ้นไปเอาเขาก็ได้
เอาให้เบิ่ง
หนูนั่นเอาไว้ได้หลายตัว
มุมกว้างอาจจะบ่ได้บ่ได้เพราะคนหลายงัวหลายพี่น้อง เอาเท่าที่เบิ่งได้เด้อโย <laughs>
รัดไว้ เอาแรง
เจ็ดหมื่นแปดครับ เราลองได้เอ้ยมองเอาเจ็ดหมื่นแปด
มือแรงมือแรงคำคำยังสิขึ้นไปเอาของเมื่อจากตลาดแล้ว
เอาแม่นึงฝากเบอร์บ่สะดวกบ่
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามหกหก
สามหกหก
เจ็ดหกแปดหก
เจ็ดหกแปดหกเอามาจากกัน น้ำเกี้ยงอันศรีสะเกษเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ
นั่นเทือกกะดีนั่นเทือกกะบ่ดี
แม่สาวหน่อย เอามึงพาพี่พาน้องมึงแม่ลูกคม ลูกตัวผู้ครับ สามเดือนหอดบ่
สองเดือน
สอง
สองเดือน
เครื่อง สองเดือนนะพี่น้องไป
เจ็ดหมื่นขายเลย
อืมมองเอาเลยบ่เจ็ดหมื่นบาท เจ็ดหมื่นบาทมองเอา ร้อยหกสิบครับบวกลบนิดหน่อย ลูกจักโตแล้วครับ
ลูกตัวแรกเลยนี่
ลูกตัวแรก
แม่น
แม่สมหรือบ่หรือท้องว่าง
ย่างย่างท้องว่าง
ท้องว่าง
ลูกเพิ่งได้สองเดือน
มองเอาเจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่นบาทขายเลย
เจ็ดหมื่นบาทมองเอา
แม่น
อืม มาตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดหมื่นคือกันครับ
โอ้
อืม
สม
สมเลยสมซีว่าอย่างดี
นี่ว่าสมที่บ้าน
แมน
ศูนย์เก้าหกซีวาย
เป็นไห้ หก
โอ้สมไปยี่สิบสามพฤษภาหกสาม
หกสิบเจ็ดบ่ เอาเอาไว้ข่อย
มองเอาเลยเท่าไหร่ครับ
มองเอา หกสิบเก้าตัวนั้น
หกหมื่นเก้าพันบาท
แมนไปได้หกหมื่นเจ็ดบ่เห็น
อืมใกล้สิได้กันเลยเนาะครับ
ใกล้แล้วจังน้อยก็ได้จังน้อยแล้วมุ่งมาก
โอ้แดดได้พี่น้องสูงครับร้อย
เออเราไปปรึกษากันดีเลย
เกือบร้อยหกสิบครับ นางนาดิ เป็นสาวท้องแรก
แมนเป็นสาวของแรก
สาวท้องแรก อืม เออทางนี้ได้อยู่พี่น้องเพิ่งหันแดดโทษ ไม่ใช่เพิ่งเครื่องเล็กน้อย อืมเครื่อง หกหมื่นเก้า มองเอา นางนาดีครับหกหมื่นเก้าพันบาท เบิ่งเบือ เรียบก็งาม
เลยหกหา ตัวนั้นก็แมน ตัวนั้นหาหมื่นสาม
ห้าหมื่นสาม
แมนขายหาหมื่นตัวนั้น สมพร้อมกัน
สมโตหรือสมหลอด
สมหลอดคือกันตัวนี้
สมหลอดที่กัน
แมน
ใช้ไป โอ้ตัวนี้ห้าหมื่นสาม
แมน
โอ้
ตัวนั้นครับ ตัวนี้สมซีไว้ ตัวนี้สมบัก
นี่ครับ นี่แหละที่
กาเล่น
หกแปด
เออ
ตัวหันดากมาเลยนะ
ตัวหันหนักมากนี่ตัวนี้เจ็ดหมื่น
สมไว้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับ อัน ห้าหมื่นสามมองเอาเลยป่ะ
แมนแมนแมน
มองเอาเลยห้าหมื่นสาม
คือกันคุยกันต่อกันได้
อืมสูงร้อยห้าสิบห้าบวก หนังหนาดีเดี๋ยวให้เบิ่งเครื่องกัน ห้าหมื่นสามต่อรองได้แดด
สุดแล้วพอสุดซ้ำนั่นล่ะ
ของนั้นน้องเบิดแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ห้าหมื่นสาม อันนั้นน้องฝากเบอร์บ่สะดวกบ่
อ้าวศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์ สี่ห้าห้าศูนย์มาจากวลิน อุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ มานหรือเปล่ามื้อนี้
ตัวหนึ่งเป็นเศร้า
เหงื่อแตกแล้ว
เหงื่อแตก
ได้ตัวหนึ่งแหละให้นี่ ครับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องมาเบิ่งหลากหลายแหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่ติดตาม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆมันหมาน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจะพอกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง X Channel ด้วยนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย